โอเค bye bye ทริปกระบี่ทริปดูปะการัง แต่ไม่ได้ดูเพราะ พายุเข้าครับผมโอ้โหมันน่าช้ำใจไหมแม่ ไป กลับแล้วครับทริปนี้ทริปลงเกาะแต่ไม่ได้ลงเกาะเพราะพายุเข้า กลับกันดีกว่า3 วันแล้วครับผม
เดี๋ยวสตาร์ทไม่ทำงาน
เดินทางกลับได้ครับผม ฝนก็เริ่มตกได้แล้ว นี้เรามาชม ถ้ำเสือนะครับที่วัด เขาถ้ำเสือนะครับผมกระบี่ โอ้โห มีการมาสร้างพระธาตุนะครับเนี่ย มาเราต่อยเลยใช่ไหม โอเควันนี้เราจะขึ้น ชม บนพระธาตุนะ 1,260 ขั้น โอ้โหอยู่ยอดนะเดี๋ยวเราจะตามไปดูทางขึ้นนะครับ เขาบอกมันจะสูงมาก ความสูง550 เมตรก็ครึ่งกิโลฮะ นี่ เราจะเดินขึ้นนะครับ อุ้ยขึ้นไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับชันมากครับ มันเกิน มันเกือบจะ 80-90 องศาแล้วครับเนี่ย มันชันมากครับ โอ้โหบอกสบายชั้นแรก นี่ดูความชันของมัน คือแค่ช็อตแรกนะครับ ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ มีทางที่ต้องขึ้นไปอีก เดี๋ยวลุงจะแซงเด็กๆแล้วนะ เดี๋ยวอายลุงอายป้านะครับ ไปนะ ไปเด็กๆสู้ โอ้โห สุดยอดครับน่าจะครึ่งทางแล้วมั้ง ไปต่อมือ ป้าขึ้นอยู่ข้างบนแล้ว เดี๋ยวลุงจะตามไป โอ้โห สมคำล่ำลือครับ วัดเขาถ้ำเสือ โอ้โห โอ้โหดูทาง นี่ทางเดิม นี่ทางใหม่ โอ้ ดูทางครับ ต่อทางนู้นอีก ไปนะครับ ไปต่อ มันจริงๆ ไอ้แบทแมนสู้ๆ โอ้ ป้าสู้ตายฮะ ป้าเดินแบบตัวเบาหวิวเลยอะ ตอนนี้เรา ขึ้นมายังไม่ครึ่งทางฮะเกือบครึ่งแล้วประมาณ600ขั้น เหลืออีกประมาณ660ขั้นครับ เราใส่รองเท้าคู่เก่งขึ้นมานะครับ โอ้โหดู ทางครับ ว้า แม่เจ้าตอนนี้ก็800กว่าขั้นแล้ว เหลือประมาณ400ขั้นครับ เรามา2ใน 1 2ใน3กันนะเหลืออีก1ส่วน ตอนนี้ก็863 863ขั้นฮะ รู้สึกว่าช็อตนี้ยาวมาก ไปต่อครับผมโอ้โห สวยงามครับ ระหว่างทางขึ้นนะครับ เหี่ยวลึกมาก เซป้ามาเข้าเฟรมหน่อย ป้าสู้ต่อไหม
สู้ค่ะ
สุดยอดป้าบอกสู้ตายฮะ เหลืออีกประมาณ300ขั้นครับ นี่ครับทางขึ้นไปต่อ ตอนนี้ 1,000 ขั้นแล้วครับ ตัวหนังสือมันเลื่อนไปหน่อย เหลืออีก260ไปต่อ ตอนนี้ 1,143 ขั้นแล้วครับ เหลืออีกประมาณ100กว่าขั้น ไปต่อ 1,219 ขั้นแล้วครับ เกือบแล้วอีกนิดนึง เห็นไหมครับ ไป เกือบแล้ว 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 โอ้โห มาถึงแล้วครับ โอ้โห มาถึงแล้วครับผม เรามาถึงยอดพระธาตุแล้วครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆวัดเขาถ้ำเสือ สุดท้ายเราก็มาพิชิตได้ครับ สุดยอดจริงๆเลย โอ้ นี่นะครับเมืองกระบี่ กว้างขวางสวยงาม โอ้โห สุดหูหูลูกตา สวยงามมากครับฝั่งนี้ โอ้ ไม่น่าเชื่อ ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ องค์พระธาตุสวยงามมากครับ โอ้โห เราคือผู้พิชิต ใช่ไหม โหทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะคนเนี้ย 1,260 ขั้นนะครับโอ้โหคนนี้ดูหน้าหน่อยสิว่าเก่งปานไหนโอ้โหไม่น่าเชื่อ นี่ดู มาดูวิวโอ้โหอลังการงานสร้างครับสวยงามมาก เราคือผู้พิชิตครับ โอ้โหภาคภูมิใจมาก เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า สุดยอดฮะดู ป้ายความสูง เขาบอกความสูง309 เมตร ระยะทาง600 เมตรบันได 1,260 เมตรเราคือผู้พิชิตครับผมโอ้โห สุดยอดไหม โอ้โห นี่เรามาดูในเมืองตัวเมืองกระบี่ฮะ นี่คือตัวเมืองกระบี่ครับผม ความยิ่งใหญ่อลังการ คือตอนนี้จุดที่เราอยู่นี่สูงครึ่งกิโลกว่าเนี่ยเมื่อกี้ผมมุมมอง ตามสวยงามมากถ้าใครมีโอกาสมากระบี่ผมเชิญชวนนะพระธาตุที่สวยงามมาก อยู่บนยอดเขาสูงนะครับผมโอเค สวยงามมากครับ โอ้สวยครับ สวยสุดๆ โอ้โหสวยมากเลย ครับโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ เหนือคำบรรยายนะครับ สวยมาก ยอดเหนือคำบรรยาย เขาสวยงามครับ สุดยอดครับอลังการงานสร้าง เห็นไหมสวยมากไหม อลังการงานสร้างนะ สุดยอดไหมเธอ ชอบไหม ดู ความยิ่งใหญ่อลังการ ฐานองค์พระนะครับ มียักษ์กี่ตนครับเนี่ยแบกฐานพระไว้เนี่ย โอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้างนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วครับเพราะว่าเราก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วประสบผลสำเร็จแล้วครับผม โอ้โหถึงสุดจุดยอดเราก็ มาถึงข้างล่าง โดยสวัสดิภาพนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับ มาถึงที่ จบทริป ยอดภูเขาสูง ตรงนี้เลยครับผม โอ้โหสุดยอดครับอลังการ งานสร้าง